ขอบคุณน้ามากเลยที่แบบ
ครับ
น้าไม่ให้โอกาสให้ผมมาคุยกับน้า
ผมรับปากเขาไว้ก่อนแล้ว จนมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผมก็เกรงใจน้ามากแล้วน้าบอกเอ้า น้าก็แบบก็กูสัญญากับมึงมานานแล้วนี่
แน่มาจากไหน พลาดคือพังพลาดไม่ได้มันเหมือนไต่เส้นลวดตลอดเวลาผมพลาดจริง ผมเห็นข้อผิดพลาดตัวเองหลายอย่างทั้งที่ สำนึกเองและที่ผู้คนตักเตือน ผมพิสูจน์ด้วยเหตุการณ์นี้แล้วว่าพอมันเจอกับกูกูก็หมาไม่แดกเหมือนกันกูก็ไม่มีสติกูก็รับมือกับเรื่องนี้ไม่ดีเหมือนกันน่ะจะเป็นใครสักคนที่ฟังเรื่องราวผู้คนแล้วให้คำแนะนำเขา ได้อย่างดี มึงก็ควรจะต้องสอนตัวเองได้อะไรในความเป็นผมที่วันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
ผมต้องเปลี่ยน
อืม
มึงไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น
ครับ
มึงไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น
เออ ในที่สุดผมก็ได้คุยกับน้าเน็กนะฮะ ไอ้คลิปนี้เนี่ยผมขอตั้งชื่อว่าอย่าหาว่าน้าสอน X กับ Trick on the Trip สักอยากรู้ณ number 5 bar ขอต้อนรับน้าเน็กฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ
หุย มีเสียงปรบมือจากตากล้องด้วย
<laughs>
นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำทุกครั้งเวลาเห็นคนที่แบบสักเยอะๆคือแบบ จับเล่นน่ะ แล้วคนที่มีรอยสักเยอะๆจะโดนผมทำอย่างนี้หมดจับเล่นเพราะผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาพวาดที่มีความนุ่มแบบเนื้อมนุษย์น่ะ
แต่นะเอาจริงนะน้ามีรอยสักปะ
ไม่มีเลยฮะเหตุผลก็คือหนึ่งผมอยากสักมากยืนยันแต่3ข้อ
ทำไม อ่ะ หนึ่ง
เลือกลายไม่ได้
โอเคข้อที่สอง
ขี้เบื่อ
ข้อที่สาม
กลัวเจ็บ
โอเคก็คือแม่งก็จบตรงนั้นแหละ
แต่อยากมีลายสักมากล่าสุดผมก็เห็นบรรดาน้องๆเขาเริ่มไปสักกันเป็นเท็กซ์เป็นตัวหนังสือ
อ่าอ่าอ่า
ผมมีคำที่เป็นคำอธิบายสั้นๆในศาสนาที่ผมนับถือเนี่ยเวลาเราตายเราจะต้องมีคำอยู่บนแผ่นหินหลุมศพ
อ่า ครับ
ผมมีคำคำหนึ่งสำหรับวันนั้นก็คือ ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นมาแล้วทุกอย่างยกเว้นความไม่ธรรมดา
เออ
อาจจะยาวไปหรือคำสั้นๆที่อธิบายความหมายของผมคือ
เออ
just as I am
อ่า
อย่างที่ฉันเป็นผมมีความรู้สึกว่าjust as I am ไหม แต่ก็ กูยังจะเชื่อในคำนี้ไปจนจบ ชีวิตไหมแล้วก็ เจ็บไหมวะ
อ่า
ผมเคยมีประสบการณ์ ที่ร้านสักเนี่ย
ครับ
ผมจะเอาละช่างสักบอกว่าเอางี้ดิท่านประเด็นที่น้ากลัวเจ็บอ่ะ
เออ
ลองแบบเดินเข็มเปล่าดู
ไม่ต้องใส่หมึก
แห้งใส่หมึก
เออเออ
อ่ะตรงไหนเจ็บน้อยสุด
เออเออ
เขาก็บอกไหล
ครับ
มา เปิดไหล่ขวาเลย
เออเออ
มา จ้าไอ้แม่งเจ็บชิบหายไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหาย
แม่งเจ็บอยู่แล้วนะ
เจ็บแล้วผมก็คิดในใจเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงต้องทนขนาดไหนเนี่ย
เอางี้ผมอ่ะจะตอบคำถามทั้ง3ข้อที่ทำไมน้าเนี่ยถึงไม่สักผมจะตอบเป็นข้อๆนะ เอาข้อแรกเลยเนี่ยน้าบอกว่ากลัวเบื่อถูกต้องไหม
หนึ่งเลือกลายไม่ได้
เลือกอะไรไม่ได้แล้วก็กลัวเบื่อด้วย
และถ้าเกิดพยายามเลือกก็จะไปข้อ2คือเดี๋ยวจะเบื่อ
อ่ะเอาอันเนี้ยง่ายๆเลยสิ่งที่ผมเลือกมาเนี่ยผมแม่งอยู่กับณ moment วันนี้ว่าผมแม่งชอบมันไม่จำเป็นนะว่าวันพรุ่งนี้ผมต้องชอบหรือเปล่าแต่วันนี้ผมชอบมันคือไดอารี่ของผมแล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยผมกลับมามองมันเฮ้ยณ moment นั้นกูไปสักเพราะกูคิดอย่างนี้ฉะนั้นผมว่านะน้าจะสักความหมายอะไรนะแม่งก็คือตัวน้าณวันนี้และแม่งมีเรื่องเล่าด้วยนะถ้าถึงเวลาวันนั้นปุ๊บน้าไม่ใช่สิ่งนี้แล้วน้าแม่งก็มีเรื่องเล่าอีก
แต่โอเค เจ็บ
ไอ้เรื่องเจ็บเนี่ย แม่งทำอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> วางยาสลบจะดูโง่ไหม
มันไม่โง่หรอกนะแต่มันไม่มีใครเขาทำ
<laughs>
เพราะอะไรนะแต่ปุ๊บแม่งก็ต้องกลับมาที่ว่าไม่อย่างนั้นทุกคนในโลกนี้แม่งก็มีรอยสักถูกต้องป่ะ
จริงจริง
เพราะแม่งก้าวผ่าน step ความเจ็บไปได้โอเค
ทีนี้วันนี้เราอยากคุยอะไรกันครับ
คืออย่างนี้ครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองผมเป็นคนที่ถ้าเกิดพิธีกร top พิธีกรเนี่ยนะสำหรับตัวผมแล้วเนี่ย น้าเน็กอะติด top ในดวงใจผมเป็นพิธีกรซึ่ง น้าจะไปทำงานเหี้ยอะไรที่เป็นงานที่แบบ product ไม่น่าสนใจเป็นปาร์ตี้ที่ไม่น่าสนใจเลยไอ้แค่แต่มีน้าคนเดียวแม่งจบนะเว้ยผมแม่ง look up to น้าเน็ก มานานมากแล้ว
ผมว่า เพราะผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของผมอะสมมติว่าเป็นพิธีกรอีเวนต์ละกัน
เออ
ผมใส่แนวคิดของการดำเนินรายการและ entertainer ลงไปอะ
อ่า
ผมเชื่อในเรื่องของการเชื่อมต่อผู้คนอะ
ครับ
สมมติว่าอะยกตัวอย่างจากอีเวนต์ละกันนะฮะผู้คนก็จะเข้ามาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามตามจุดประสงค์การจัดงานอะ
อ่า อืมอืม
ผมก็มีหน้าที่สมมตินอกจาก เป็นตัวแทนในการอธิบายจุดประสงค์ในการจัดงานนี้แล้วอะ
ครับ
ผมยังคิดว่าการให้แต่ละคนจอยกัน
เออ
เป็นของแถมที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข
ครับ อ่า
พอคนกลับจากงานนี้ด้วยความรู้สึกมีความสุขเขาก็จะจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยไปงานนี้แล้วเขาก็จะจำจุดประสงค์ของงานนี้ได้
ครับ มันถือว่าเป็นทริคหนึ่งที่ผมจะถามน้าเมื่อกี้แต่ว่าน้าพูดมาเรียบร้อย ทุกคนก็รู้ว่าเออเฮ้ยน้าแม่งทำได้ว่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนทำได้น้ามีหลักความคิดยังไงวะสมมุติว่าต้องไปทำงานอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งอ่ะยกตัวอย่าง
สัมมนาบริษัทพนักงานแล้วกันข้อเท็จจริง
อืม
ของงาน outing สัมมนาบริษัทเนี่ย
ครับผม
คือหนึ่งไม่ใช่ทุกคนที่อยากไป
ฟัง
แต่มันเป็นไฟบังคับเวลาผมรับงานเนี่ยผมจะพยายามมองเห็นปัญหาจริงๆไม่ใช่สิ่งที่ผู้จ้างต้องการนะฮะแต่
อืม
success จริงๆอาเฮียเมื่อผมเข้าไปอยู่ในที่ที่ทุกคนไม่อยากมาอยู่แล้ว
อืม
speech แรกที่ผมจะพูดเลยเอาล่ะ กูรู้นะ ว่าเกือบครึ่งแม่งไม่ได้อยากมางานเฮียนี่เลยคนนะ เฮีย
<laughs>
เด็กแม่งรู้
เออไม่ใช่เลยใช่เลยเออ
จะอยู่กันยังไงวะอีก2 วัน 3 วัน 2 คืนเนี่ย
เออ
ใช่ไหมมันจะมีผมจะดูผมจะเช็คเลยว่าใครไม่อยากมามันจะมีแบบ
ครับ เออ ไอ้เหี้ยนั่นแหละแม่งให้เลือกได้กูไม่มาหรอกแต่กูต้องมากูต้องมาเออเออเออ
ไอ้เหี้ยนะไม่ อยากมาไม่อยากมา รู้เลยผมก็ตั้งคำถามเลยอีแล้วยังไงดีวะไม่มาก็ไม่ได้ไม่มาก็โดนเพ่งเล็งไม่มาอย่างงี้
เออ เออเออเออ
เจ้าของบริษัทแม่งหน้าเหวอเลย ไม่เป็นไรเอาละเดี๋ยวพี่จะช่วยให้3 วัน 2 คืนนี้อะอย่างน้อยๆอยากมาไม่อยากมาก็ไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยเรื่องนี้ต้องจบดีเนี่ยพูดไปซื่อๆเลย
ครับ เออเออ
นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
หรือจะเป็นงานอื่นๆอะไรก็ตามแต่ผมว่าผมจะมองหาหัวใจจริงๆของมันน่ะ
อืมอืม
จัดทำไมวะ ใครมา
อืม
ช่วงอายุ
อืม
แล้วเจตนาของการจัดงานนี้หรืออะไรเงี้ยผมจะมองลึกมากเพราะว่า
อืม
ผมมาแคร์ในสิ่งที่เรียกว่า success ของคนที่เขาจ่ายเงินผม
อืมอืมอืม
ผมไม่สามารถรับ แล้วก็ทำไปอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าผม เหมือนผมรู้สึกได้อะเวลาเรายืนพูดหรือไปทำอะไรเรารู้อะ มึงไม่ได้อยากมามึงเล่นมือถือไอ้เหี้ยมึงคุยกันมึงอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืม
ผมแคร์ผมก็เลยพยายามรู้สึกว่าถ้าเราได้เข้าใจเรื่องพวกนี้จริงๆผมว่าเราดูแลคนได้
เออ
เนี่ยนี่ผมไม่รู้ว่าทริคหรือเปล่าแต่นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น
ผมว่าแม่งคือทริคเลยแล้วนะ ผมฟังจากน้าพูดแล้วอ่ะไอจุดตรงนี้เนี่ยน้าแม่งสามารถเอาไป adapt ใช้กับทุกงานที่น้าทำทุกวันนี้ได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นงานที่สนุกง่าย
เออ
อย่างเช่น งานแต่งงาน
ครับครับ
เอาละสำหรับ แขกผู้มีเกียรตินะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าไป
อืม
มาก็ว่าทางการเลยแล้วก็หันไปโต๊ะ3โต๊ะผมจะดูก่อนเลยใครนั่งไหนแต่สำหรับรอ after party รอเมาทิ้งตัว
อ่า
รอมาเจาะกันเองในงานหรืออะไรพวกมึงใจเย็น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะว่า
เออ
ทุกคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีพื้นที่ของโก
เออ อืม
ส่วนท่านประทีในพิธานก็ตลกอีกนิดนึงโอเคอะไรเพราะว่าไปคือผู้ใหญ่ก็โอเค
เออ เออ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  เออ แต่ทุกวันนี้นะถ้าไม่ต้องคิดแล้วมั้งทุกอย่างแม่งเหมือนแบบเกียร์ออโต้อะ
เฮ้ยแต่ที่แปลกคืออะไรรู้ไหม
เราจะเล่นมุกอะไร เออ
มันไม่เคยง่ายเลยสักวัน
จริงดิ
ใช่ความท้าทายของมันคือมันไม่ใช่ท่าไม้ตายมันไม่ใช่สูตรสำเร็จ มันมีวันชิบหายเหมือนกัน
ยกตัวอย่างได้ไหมไอ้วันชิบหายของน้า
มันมีวันชิบหายเหมือนกันคือ วันที่ผู้ใหญ่ก็เจ้าใหญ่ในโตมากๆ
ครับ
ถ้าสมมติว่าไปเปิดท่าเดิมสำหรับเพื่อนๆนะพวกมึงรอทิ้งตัวเฮียหน้าตึงแล้วไม่พิธีกรพูดมึงบนเวทีอะไรอย่างงี้
ครับ
หายนะเหมือนกัน
เออเออเออ
หายนะเหมือนกัน
อ่าทุกวันนี้ตื่นเต้นไหมเวลาขึ้นเวที
หูยตื่นเต้นชิบหายผมแอบบอกความลับคุณอย่างเลยนะอย่าว่าแต่อีเวนท์ที่นานๆทำทีนะ
เฮ้ทำกัน ได้ครับ เออ
ไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยตื่นเต้นแม่งทุกวัน
เออ น้า น้าแบบอ่ะอย่าหาว่าน้าสอน
ไอ้อย่าหาว่าน้าสอนหรืออะไรที่ไลฟ์
4 ชั่วโมงนะแม่งอยู่ตรงนั้น
5 ชั่วโมง
เออ
เดือนละ2คืออาทิตย์ละ2ครั้งทุกรายการทุกวันที่ทำเนี่ย ถามลูกน้องทุกคนได้พออีก5นาทีจะไลฟ์อ่ะอีก3นาทีมันก็ต้องเข้าดาว2นาทีเข้านะครับ
เออ
มันจะมีความอะไรบางอย่างแต่เผอิญผมมาชอบ
อ๋อ
เพราะผมตามหา feeling นี้ผมสารภาพแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะ หลายๆครั้งรายการทีวีที่ผมเลิกไปหมดวาระไปอะไรเงี้ยผมมีภาวะแบบอย่างนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายผมก็ไม่ทำต่อเพราะว่า
ครับครับ อืม
หมดละอ๋อเฮียความน่าตื่นเต้นหรือความท้าทายอะไรบางอย่างหมดละทุกวันนี้งานที่ผมทำจึงเป็นงานที่ผม
เออ ตื่นเต้น
ใช่ไม่งั้นผมจะเลิกเลยถ้าผมแบบ
แม่งปลนความกลัวตื่นเต้นแต่รู้ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหากับมันได้
แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราอยู่ ในยุคที่เราพลาดไม่ได้
เออเออ
ก็อย่างที่เห็นกันเมื่อไม่กี่วันเห็นไหม แน่มาจากไหน พลาดคือพังพลาดไม่ได้มันเหมือนไต่เส้นลวดตลอดเวลาผมพลาดจริง
พูดถึงความครบของน้าเนี่ยมันก็จะมาประเด็นดราม่านิดนึง ทุกคนน่ะที่เข้ามาติดตามน้าผมว่าทุกคนแม่งรักน้าหมดไม่ว่าน้าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ก็ไม่มีการคอมเมนต์เหมือนกันนะว่าเหมือนกับแบบน้ามีความมั่นใจมากบางทีมากมากมากอ่ะ
มากมากมาก
คือความและผมพูดเสมอนะว่ามันไม่ผิดหรอก มันธรรมดาถ้าน้าเน็กไม่มีความมั่นใจนะแม่งไม่มีน้าเน็กทุกวันนี้แล้ว บางทีมันก็ทำให้เราอาจจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลในเรื่องของความคิดก็เป็นไปได้มีคนบอกว่า บางคนทำไมน้าเน็กเมื่อก่อนมีความรู้สึกว่าน้าเน็กอาจจะไม่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลขนาดนี้แต่พอน้าเน็กอย่างมหาวนาสอนมันเหมือนกับแบบว่า เออ เนี่ยกูคิดว่าอันเนี้ยแม่งใช่ จนบางทีแล้วมันอาจจะมีอะไรที่มันตามมาที่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดได้ จุดหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องดราม่าที่แม่งเกิดขึ้นด้วยอันนี้น้าเน็กมีความคิดเห็นยังไงกับตรงนั้นยังไงอ่ะ
ผมยอมรับ ว่าผมเชื่อมั่นในตัวเองมาก แล้วก็ คนที่มันเชื่อมั่นในตัวเองมาก
อืม
มันก็จะโดนแบบนี้แหละฮะว่า เขาเรียกว่าโดนเขกกะโหลกแรงๆโดนตบกระบาลแรงๆโดยอะไรก็ตามแต่
อืม ครับ
เพื่อให้ตัวเอง หายกลาง <laughs> หายกลาง
เออเออ
แล้วแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมตรวจสอบตัวเอง อยู่บ่อยๆนะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้พบแล้วว่ายังบ่อยไม่พอ
อืม ครับ
ผมอธิบายถึงเนื้อแท้ของอย่าหาว่าน้าสอนก่อน
อ่ะ
ผมอยากเป็นคนแก่ ที่ฟังคนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า
อืม
แล้วเหมือนเป็นรุ่นพี่ ปากหมาง่ายๆคนหนึ่งที่มันก็พูดปรึกษาปัญหาชีวิตในทุกรูปแบบ
ครับ ครับ
และผมก็สิ่งที่ผมจะทำคือ ชี้ให้มันเห็นถึงภาพ มันเหมือนผมอาจจะเตะฟุตบอลไม่เก่งนะแต่ผมอยู่บนสนามนะผมมีเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
อืม มุมมองบุคคลที่สาม
ใช่แล้ว
อ่า
นักฟุตบอลเขาก็เดินมาถามผมว่านะจากมุมน้าเป็นยังไงบ้างอ๋อเฮียตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นนี่คือภาพกว้าง
อืมอืม
เอากลับไปคิดต่อ
อ่าอ่า
เอากลับไปคิดต่อ
ครับครับ
ผู้คนก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเชี่ยผมจะต้องมีความรู้มากกว่านี้
อ่า อืมอืมอืม
เพื่อจะได้หาวิธีอธิบายมุมมองที่มันกว้างขึ้นคมชัดขึ้นและมีประโยชน์มากขึ้น
แล้วไปหามาจากไหนอ่ะ
ผมก็ กลับไปศึกษาในแง่ของการอ่านหนังสือเป็นหลัก
ศึกษาไงครับ
แล้วก็ผมเป็นคนอ่านหนังสือมาทั้งชีวิต
อืม อันนี้ผมทราบผมติดตามนะผมรู้ประวัตินะเยอะเพราะผมติดตามมาก
แล้วก็โดย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมกลับมานั่งทบทวนประสบการณ์ตัวเอง ว่าในเรื่องที่ผมเคยประสบความสำเร็จในเรื่องที่ผมเคยผิดพลาด มุมมองที่ผมได้รับมาจากบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งชีวิต
ครับ
หรือการอ่านหนังสือหรือการศึกษาเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องที่ผมไม่มีความรู้เลยคือโรคซึมเศร้าแล้วมีน้องๆที่โทรมามีปัญหานี้ เอาเฮียกูต้องศึกษาเว้ยอ่านหนังสือคุยกับหมอ
อ่า ครับ
คุยกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
ครับ
ผมทำคอนเทนต์ตอบปัญหาทางเพศชื่อหงี่-เหลา-เป่า-ติ้ว
เออ ดูครับนะ
มีหมอ3คนนะ
อ่า
หมอโรคจิตหมอจิตแพทย์หมอรักษาจูหมอรักษาจิ๋มเคยคิดว่าแน่ เคยคิดว่า มากูตอบได้ทุกเรื่อง
เออ
จนกระทั่งผมได้มีโอกาสไปคุยกับรายการครูลูกคอปชื่อถกถามวันนั้นธีม Sex Education เขาก็เชิญบรรดาคนที่มีความรู้เรื่อง Sex Education และผมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเชิญเพราะผมทำรายการเรื่องเซ็ก
เออ เออ เออ
อีเหี้ย คุยอะไรกันเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยคุยเรื่อง
เออเออเออ
ความหลากหลายทางเพศคุยเรื่อง fetish คุยเรื่อง asexual คุยเรื่อง type ต่างๆผมก็นั่งฮะ แล้วกลับมาแบบ โหเสียอาการเชี่ยกูไม่ได้รู้เรื่องเลย
เออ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 
กูรู้น้อยมากกลับมาศึกษาศึกษาศึกษา
เออ
เนี่ยนี่คือสิ่ง ที่ผมเป็น แล้วก็พบว่าการทำงานกับมวลชนที่มีความหลากหลายที่มีความเห็นต่างที่มีความแตกแยกเรื่อง
เออ อืม
generation gap เฮียมึงไม่เคยรู้มากพอ
อืม
จนกระทั่งนี่ไง พอมาถึงวันที่มัน มันเกิดเหตุการณ์พลาด
ครับ
ก็เลยเจอกับตัวแล้วก็ผมพูดไป ในวันที่ผมชี้แจงด้วยว่า สิ่งที่ผมอายที่สุดเลยคือสอนคนตั้งมากมาย
อืม
ถึงเวลาเฮียสอนตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ มาวันนี้เนี่ย ผมว่าเหตุการณ์เนี้ย ทำให้ผมได้เข้าใจออนไลน์จริงๆผมเริ่มจากการทำงานออนไลน์โดยไม่เข้าใจออนไลน์เลยนะ
อืม
และผมก็เริ่มจากการเสิร์ฟคอนเทนต์ยังไงให้ถูกใจออนไลน์
ครับ
จนผมเข้าใจ แล้วคิดว่าผมเข้าใจ
อ่า
ตัวเลขมันก็คือบอกเนี่ยกำลังจะเข้าสู่5ล้าน follow เนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมเข้าใจ
ครับ
เสิร์ฟคอนเทนต์อะไรไปอ่ะไม่เคยพลาด
อ่า
พอถึงวันนี้เนี่ย มันเป็นการบริหารจัดการคอมเมนต์ความคิดเห็นของคนซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเฮียผมพลาด ผมจะไม่รื้อฟื้น เรื่องที่ผ่านมาแล้วกันนะครับผมถือว่าผมได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าผมรู้สึกผิดและเสียใจและผมได้บอกชัดเจนว่าผมพลาดอะไรบ้าง
ครับ อ่า อืม
แต่ผมจะบอกคุณในแง่ของบทเรียนที่ผมได้รับแล้วกัน
ครับ
ก็อย่างที่คุณเล่าเมื่อกี้ผมเห็นข้อผิดพลาดตัวเองหลายอย่างทั้งที่ สำนึกเอง
อืม
และที่ผู้คนตักเตือน ผมพบ อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมึงยังรู้ไม่มากพอจริงๆแม้ว่ามึงจะเคยพูดว่ามึงรู้ไม่มากพอแต่มึงก็รู้ไม่มากพออยู่ดีแล้วก็บางที ในการทำงานเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันว่า สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยผลลัพธ์มันจะเกิดคืออะไร นั่นหมายความว่า ถ้ามั่นใจว่าวิธีนี้เป็นวิธีการที่ใช่แล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งมั่นใจ
อืม อืม
ลองดูสิ ลองเอาไอ้สิ่งที่มึงมั่นใจเนี่ยลองทบทวนอีกทีสิว่ามั่นใจหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยดอกสองก็อย่าเพิ่งชัวร์นะ ลองคิดมาอีกทีดิ
เออ
สัก3เทคแล้วกันสมมติว่าจะทำอะไรโอเคตามนี้ใช่เหรออีกทีน่าใช่เหรออีกที
เข้าใจผมเข้าใจ
นั่นแหละครับ
แต่ เพราะเมื่อก่อนน้าเป็นคนที่มั่นใจมากไง พอมันปึ้งแรกน้าแม่งใส่
ใส่เลย ใส่เลย
จริงๆแล้วแม่งปึ้งสองไอ้เหี้ยอาจจะมั่นใจความมั่นใจตรงนั้นมันอาจจะเหลือเยอะอยู่น้าบอกเฮ้ยยังไม่ใช่ว่ะ
วันนี้จุดขายความมั่นใจความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่แล้ว
ลองคิดอีกทีนึงอีก เออ
เหมือนเมื่อก่อนเมื่อสัก10 กว่าปีอ่ะ เราอยู่ในวงการมา นานพอๆกันในโลกยุคโบราณผมใช้คำนี้ละกัน
ครับ
การอำการแซวเป็นเรื่องเจอถ้าเจอพี่ปอมาแล้วถือไมค์ขอไมค์หน่อยถือไมค์มา
อ่า
โอเค
อ่าอ่า
คุณเดินไปเป็นแขกรับเชิญโอ้โหคุณนี่คุณนอนนับหนังสือพิมพ์มาเหรอฮะเนี่ย
ครับ เออเออ
แม่ ยังไงฮะอันนึกออกไหม
เข้าใจ
ท่องแซวแล้ว
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
วันนี้ไม่ได้นะมึง
อืม
ไล่แซวเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ครับครับ
เหมือนกันผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรในความเป็นผมที่วันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ผมต้องเปลี่ยน
อืม อืม
เพราะว่าผมพยายามอัปเดตตัวเองพยายามทำตัวให้เหี้ยน้อยลงเรื่อยๆแล้วกันพลาดให้น้อยลง
ครับ อืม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 
โดยเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไข
อืม
นั่นแหละครับ ผมเล่าอีกนิด
ได้ครับ
สิ่งที่ผมกลัวที่สุดในการทำคอนเทนต์อย่าหาว่าน้าสอนคือไอ้การบอกสอนคนมากๆแล้วมันจะกลายมาเป็นข้อผูกมัด และผู้คนจะมีความรู้สึกว่าผมคือคนที่ถูกไปซะหมด ผิดไม่ได้เลยผมพิสูจน์ด้วยเหตุการณ์นี้แล้วว่าพอมันเจอกับกูกูก็หมาไม่แดกเหมือนกันกูก็ไม่มีสติกูก็รับมือกับเรื่องนี้ไม่ดีเหมือนกันน่ะ คนจะได้รู้สักทีว่าผมก็ไม่ใช่ใครสักคนที่สมบูรณ์แบบอ่ะ
ทีนี้เรามาผมขอทริคสุดท้ายแล้วกันนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยกับท้ายสุดแล้วนะกลับมาในการที่น้าไลฟ์สด แล้วทำให้ทุกอย่างแม่งโอเคแม่งแบบคนแม่งกูรักน้าเน็กว่ะน้าเอาจุดไหนที่มาเปลี่ยนความคิดตัวเองและกล้าที่จะออกมา
ผมย้อนมองเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มยันจบอะ
เออ
เมื่อสติกลับมา ผมก็ ก็จริงอย่างที่เขาว่าสอนคนอื่นตั้งมากมายไม่ได้ใช้กับตัวเองเลย
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ผมก็เลยแบบเฮ้ย เพื่อที่จะยังยืนยันความเป็นตัวผม เพื่อที่จะยังยืนยัน ในงานที่ผมทำ
อืม
ว่า สิ่งที่ผมสอนสุดท้ายผมก็จะเอากลับมา ทบทวน
ครับ
ใส่กระบาลตัวเองผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำให้เห็นว่า ผมมอบตัว ผมขอโทษได้
อืม
เพราะสิ่งที่ผมขอโทษนั้นก็เป็นสิ่งที่คนเขาตำหนิจริงๆแล้วก็
อืม
อีโก้ หรือ super ego เลยก็ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ครับ
อย่างน้อยๆผมว่า สิ่งที่ผมทำมันก็จะยังไม่เปลี่ยนนะฮะในงานที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นในอย่าหาว่าน่าสอนอะไรก็ตามอ่ะ
อืม ครับ
แต่กับการที่จะเป็นใครสักคนที่ฟังเรื่องราวผู้คนแล้วให้คำแนะนำเขา ได้อย่างดี มึงก็ควรจะต้องสอนตัวเองได้
ครับ
เพราะไม่งั้นผมจะเอาหน้าที่ไหน
อืม
ถ้ามีใครสักคนมีประเด็นคล้ายคลึงกันปรึกษาผมเนี่ยผมทะเลาะกับแฟนครับแต่ว่าเนินนี่งั้นไงไงไง
อืม
ฟังดูมึงควรจะต้องขอโทษอ่ะ
อืมอืม
ผมก็จะต้องบอกเขาได้อ่ะ
อืมอืม
ว่าเฮ้ยมึงควรขอโทษว่าเรื่องเนี้ยอย่างน้อยๆเหตุการณ์เนี้ยมึงดูกูดิเฮีย
เออเออ
เชี่ยมึงไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น
ครับ
มึงไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น
เออ
อย่างน้อยๆเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งพูดเลยว่าเน็กโอกาสนี้คือการรื้อสร้างละกัน
อ่าอ่า
อย่างน้อยๆ ภาพอะไรบางอย่างที่ผู้คนคาดหวังกับมึงที่ผู้คนเหมือนมองมึงเดินไต่เส้นลวด
อ่า อืม
หล่นลงมาให้เขา
อืมครับ
ดูสักทีเขาเรียกว่า
อ่า
ทฤษฎีผักบุ้งลอยฟ้าจะมีคนสองกลุ่ม
อืม
ที่ดูปรากฏการณ์นี้
ฮะ
คนกลุ่มแรกเมื่อผักบุ้งมาปุ๊บลงจานปุ๊บ เก่งแต่มันจะมีคน รอดูว่ามันจะหล่นเมื่อไหร่
<laughs> เออ
วิวปับนั่นไงมันจะหันไปไงมันหันไปเพื่อนในโต๊ะเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยนี่ไงกูบอกแล้ว
เออ แม่งรอพลาดแม่งรอให้แม่งพลาดอยู่
ซึ่งมันคือความบันเทิงอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมคือผักบุ้งลอยฟ้า
ครับ
ที่คนก็ปรบมือทั้งเวลาลงจาน
อืม
หรือ สนุกสนานเวลาที่มันลงพื้น
ครับ
นั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมได้บทเรียน
ผมก็ยังยืนยันเนาะว่าน้าเนี่ยเป็นไอดอลในใจผมแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและกับสุดท้ายแล้วสิ่งที่น้าตัดสินใจทำแม่งยิ่งทำให้ผมแม่งมั่นใจว่าน้าแม่งคือไอดอลในใจผมเข้าไปอีกนะ
ผมว่า
เออ ผมไม่รู้จะพูดไงผมทิ้งไว้แค่นี้แล้วผมก็ขอบคุณน้ามากเลยที่แบบ
ครับ
น้าไม่ให้โอกาสให้ผมมาคุยกับน้าผมบอกก็เลยนะผมขอน้าเน็กบอกว่าน้าเน็กผมขอมาคุยกับน้าหน่อยตอนที่ผมขอน้าเน็กอะยังไม่มีประเด็นดราม่านะผมด้วยความที่ผมเข้าใจนะผมก็ เท็กซ์บอกน้า ในไลน์บอกว่าน้าว่างเมื่อไหร่แล้วเรียกผมค่อยเรียกผมนะครับเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าน้าอาจจะยังไม่อยากพูด
เอาตอนนี้ ผมแถลงเลยได้ไหมตอนนี้คุณต้องใช้นะ
อ่า
ผมกับพี่ปอนัดกันก่อนแล้วครับว่าเราก็จะเนี่ย คอนเซปต์ก็คือว่าก็ จะคุยกันเกี่ยวกับ trick ในการทำงานอะไรนู่นนี่
อ่า
ผมรับปากเขาไว้ก่อนแล้ว จนมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วผมก็ไม่สมควร
อืม
ที่จะขยายผลต่อขยาวสาวความยืดผมก็เลย ปฏิเสธพี่น้อง หลายรายการมากว่า ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้ว ถ้าเกิด ใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกว่าอ้าวเฮียทำไมมาพูดเรื่องนี้กับพี่ปอเห็นบอกไม่อยากพูดเลยนั่นแหละ ผมพยายามแตะเรื่องนี้น้อยที่สุดเลยนะครับแต่ในมุมที่มันผมได้บทเรียนอะไรจากนี้เนี่ยผมก็อยากใช้โอกาสนี้เล่าให้พี่ปอฟัง
ครับ
แล้วก็ยังยืนยันว่า นั่นแหละสำหรับพี่ๆที่มีความรู้สึกว่าอ้าวเฮียทำไมปฏิเสธแล้วมาออกรายการพี่ปอเนี่ยผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้มันไม่ได้เป็นงั้นเราคุยกันก่อนนะ ครับครับ
นั่นแหละนะผมก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> คือผมไม่รู้จริงๆผมก็เกรงใจน้ามากแล้วนะบอกเอ้า น้าก็แบบก็กูสัญญากับมึงมานานแล้วนี่ไม่เป็นไรหรอกถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องรอต่อไปเพราะไม่รู้อาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงน้าก็บอกอ้าววันนี้กูมีเวลาให้1 ชั่วโมง
ครับ
ผมก็ ดีใจมากเนี่ยพูดมาขนลุกไปผมขอบคุณน้าเน็กมากนะ
ครับ ได้ครับพี่ปอครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม เย้ ในที่สุด น้าเน็กแม่งโคตรใจเลยว่ะ
ตอนที่เขาพูดขึ้นมากับพี่ปอบอกว่า เนี่ยเขาไม่ออกรายการไหนนะ แต่เขาต้องมาให้ปอ เพราะว่าเขาสัญญาแล้วคือแบบ
ถูกต้อง
ยึดมั่นมากอ่ะ ดีงามน้าเน็กน่ารักสุดๆอ่ะ
แล้ววันนี้พอมารู้ทริคของน้านะตั้งแต่เรื่องของการทำงานรวมถึงความคิดของแกเนี่ยวันนี้
อืม ตรงกันเลยนะ
คือบอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์มากๆแล้วรู้เลยว่าการที่เราคิดว่าคนหนึ่งที่มั่นใจตัวเองมากๆเนี่ยด้วยความที่เป็นเขาเขาต้องเป็นคนที่มีอีโก้สูงอ่ะแต่ในที่สุดแล้วประสบการณ์ก็สอนเขาแล้ววันนี้เราได้รับรู้มาเยอะมากเอาเป็นว่าวันนี้ผมหวังว่าทุกคนนี่แม่งจะได้ความรู้เยอะนะแล้วก็รู้จากความเป็นตัวตนของน้าเน็กจริงๆแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนแม่งสามารถผิดพลาดกันได้แต่เราจะปรับแก้แล้วเราจะแก้ไขยังไงให้มันดีถูกต้องถูกต้อง
ให้ดีที่สุดเนาะ เห็นด้วยครับ
นะครับคลิปนี้อย่าหาว่าน้าสอน X Trick on the Trip สักอยากรู้ถือว่าแม่งเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะแล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหน รอติดตามได้เลย
อย่าลืมกด subscribe นะคร
กดัไลค์กดแชร์กด
บ
subscribe นะแล้วก็คลิปนี้อีกหนึ่งครั้งขอบคุณน้าเน็กมากๆนะครับที่ให้โอกาส
ขอบพระคุณค่ะ
พวกเราเข้าไปร่วมพูดคุยน้าเน็กคือหนึ่งในครอบครัวของ Tattoo Brothers ของเราครับและจะพาน้าไปสักแน่นอน
ว้ายนะจะยอมเหรอ
<laughs> เอาเดี๋ยวรอดู